วันนี้ผมก็จะมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่ของทาง Tozo นะครับ หูฟัง Tozo รุ่นนี้นะครับมีชื่อว่า Tonal Pod หรือในบางประเทศนะครับก็จะมีขายในชื่อว่า Tozo t twenty นะ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะมีลักษณะคล้ายกับหูฟังที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้มากๆนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยเป็น earbud นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น in-ear นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง แกะกล่องออกมานะครับ สิ่งแรกที่ทำให้ตกใจนะครับ ก็คือว่าขนาดของจุกหูฟังที่มาให้เปลี่ยนเนี่ยมีเยอะมากๆนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร โดยขนาดจุกหูฟังเนี่ยจะมีทั้งหมดมาให้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็รวมที่มันติดอยู่ด้วยนะครับเป็นหก มีจุกหูฟังมาให้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกใจผมนะครับ เพราะว่าหูฟังแบบ in-ear เนี่ยขนาดของจุกหูฟังที่มันพอดีเนี่ยมันมีผลมากนะ ถ้าเกิดว่าให้จุกมาเยอะขนาดเนี้ยมันก็จะสามารถทำให้พอดีได้ง่ายนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองใช้ดูก่อนนะครับ แล้วก็จะมาสรุปให้ฟังว่าตัวนี้นะครับมีคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากที่ผมได้นำเจ้าหูฟัง Tozo Tonal Pods ไปใช้งานได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับ ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์การใช้งานให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าก่อนที่ผมจะได้ตัวนี้มารีวิวนะครับ ผมก็ใช้เป็นหูฟัง Tozo อยู่แล้วนะ ตัวเนี้ยก็คือ Tonal Fit นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังแบบ earbud นะครับ ลักษณะของกล่องเนี่ยเหมือนกันมากๆนะ รวมถึงฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ตัว Tonal Pod เนี่ยมันจะเป็นหูฟังแบบ in-ear นะ นอกนั้นฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการบ่งบอกสถานะของแบตเตอรี่ในกล่องชาร์จนะครับ รวมไปถึงบ่งบอกสถานะแบตเตอรี่ของหูฟังแต่ละข้างครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยเหมือนกับ Tonal Fit ในส่วนของเสียงนะครับที่ผมได้ไปฟังมานะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างพอสมควรนะ การฟังครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงของหูฟังตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะแข็งไปหน่อยนะครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะต้อง burn หูฟังสักนิดนึงนะครับ ก็สำหรับหูฟังบางตัวนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ที่การที่หูฟังใหม่ๆจากโรงงานมาเนี่ยมันอาจจะต้องเปิดฟังทิ้งไว้สักพักนึงครับให้เสียงมันเข้าที่นะครับ ตัวเนี้ยก็เป็นแบบนั้นนะหลังจากที่ผมได้เปิดทิ้งไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมงเนี่ย เสียงที่มันเคยแห้งสากนะครับ มันก็เข้าที่นะครับ แล้วก็ลงตัวมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับหูฟัง in-ear นะครับ จุดที่มันจะต้องระวังที่สุดนะครับ ก็คือว่าขนาดของจุกหูฟังนะครับ ซึ่งเจ้า Tonal Pod ตัวนี้มันให้จุกหูฟังมาอย่างจุใจนะครับ เราก็มั่นใจได้ว่ามันจะมีจุกยางที่พอดีกับขนาดของรูหูเราได้แน่นอน เพราะจุกมันให้มาเยอะจริงๆนะซึ่งผมก็ลองสลับฟังนะครับ เอาที่มันพอดีกับหูที่สุด ก็พบว่าขนาดของจุกยางนะครับ มันมีผลมากๆต่อเสียง ถ้าจุกยางมันไม่พอดีนะครับ เสียงเบสที่ได้รับเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักเท่าที่ควร เมื่อเราใช้จุกยางที่มันพอดีกับหูเนี่ย มันก็จะทำให้คุณภาพของเสียงที่เราได้รับฟังเนี่ยมันดีที่สุดนะสำหรับแนวเสียงของหูฟังตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกได้ว่าเป็นหูฟังที่เน้นเบสนะครับ แต่ เสียงเนี่ยจะเป็นแนวเสียงที่แตกต่างจากเจ้า Tonal Fits ที่ผมเคยใช้ที่เป็น earbud นะ ตัวเนี้ยมันจะมีเสียงแหลมที่จัดกว่า แล้วก็เสียงเบสเนี่ยมันก็จะทุ้มหนักกว่า ส่วนเสียงกลางเนี่ยผมยังให้ตัว Tonal Fits นะครับเสียงกลางเนี่ยดีกว่า ซึ่งซึ่งจุดนี้นะครับมันก็เป็นจุดที่แล้วแต่คนชอบนะครับว่าเราจะชอบหูฟังแบบไหน ถ้าคนที่ชอบเสียงจัดๆหน่อยนะครับก็คือว่าเสียงแหลมไปสุดเสียงเบสเยอะๆนะครับเจ้า Tonal Pod เนี่ยมันก็จะตอบโจทย์นะครับแต่สำหรับคนที่ชอบฟังสบายๆครับเน้นเสียงกลางหนาๆเนี่ยมันก็จะเป็น Tonal Fits ที่จะตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็จุดที่สำคัญเลยนะครับก็คือว่าเราเนี่ยชอบการใช้งานแบบไหนนะเจ้าหูฟังสองตัวเนี้มีสเปคการใช้งานที่ใกล้เคียงกันทุกอย่างนะครับ ตัวเนี้ยก็กันน้ำสูงเหมือนกันนะครับที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด รองรับการชาร์จไร้สายเหมือนกันนะ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานเหมือนเหมือนกันนะครับ ชาร์จแล้วเนี่ยก็ใช้งานได้ทั้งวันนะครับ กล่องเนี่ยก็แบตอึดสามารถใช้งานได้อีก สองสาม รอบ ซึ่งจุดเนี้ย Tonal Pod กับ Tonal Fits เนี่ยมีเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่จุดที่ต่างกันก็คือว่าเนื่องจาก Tonal Pod เนี่ยมันเป็นหูฟังแบบ in ear นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุกยางที่มันฟิตอยู่กับหูเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำกิจกรรม อย่างเช่นออกกำลังกายนะครับ หรือว่าการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็กลัวว่ามันจะหลุดจากหูนะครับ ในขณะที่เจ้า Tonal Fits นะครับที่เป็น earbud นะ มันก็จะหลุดหูค่อนข้างง่ายกว่านะครับ เหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้active มากครับ ต้องการนั่งฟังสบายๆอยู่ที่บ้าน หรือว่าไม่ได้มีactivity อะไรที่จะส่งผลทำให้หูฟังเนี่ยมาหลุดจากหูได้ง่ายนะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะเหมาะกว่านะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ผมก็คิดว่า สอง ตัวเนี่ยก็มีจุดดีจุดเด่นเป็นคนละด้านนะมันก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ สมมติว่าผมอยากจะไปออกกำลังกายหรือขี่จักรยานเนี่ยแน่นอนผมก็ต้องเอาตัว Tonal Pod ไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งาน แล้วก็ตัวเนี้ยเมื่อดูจากภายนอกเนี่ยลักษณะการดีไซน์ก็จะเป็นแบบเรียบๆก็จะเป็นสีดำนะครับออกแบบมาได้อย่างเรียบง่ายเวลาเราใส่ไปเนี่ยก็จะไม่ได้ดูเด่นอะไรนะครับก็จะดูเป็นเรียบๆกลืนไปกับการแต่งตัวทุกประเภทนะก็รู้สึกว่ามันก็ยังเป็นข้อดีของผมอยู่นะในส่วนของไมโครโฟนตัวนี้นะครับที่ผมได้เอาไปทดลองพูดคุยในสถานที่ที่มันมีเสียงดังๆมากๆนะครับก็ไม่ได้มีปัญหานะครับก็เสียงเนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีนะครับการที่เราไปคุยในริมถนนต่างๆนะครับในสถานที่ที่มีเสียงดังมากๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับยกเว้นแต่ว่าถ้ามันมีลมพัดเข้ามาแรงๆมันก็อาจจะทำให้คุยไม่รู้เรื่องนะครับซึ่งหูฟังทุกตัวเนี่ยเมื่อลมพัดเข้ามาแรงๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
ทดสอบเสียงไมโครโฟนจากหูฟัง Tozo รุ่น Tonal Pods นะครับ เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะ ตอนนี้ลมก็ค่อนข้างมีพอสมควรนะครับ
แล้วก็เนื่องจากมันเป็นหูฟังที่ให้จุกยางมาเยอะมากนะครับมันก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมหาจุกยางที่มันเหมาะกับขนาดรูหูของผมได้จริงๆนะครับมันก็เลยทำให้ใส่สบายเป็นจุดสำคัญนะครับที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับตั้งแต่ผมใช้หูฟัง in-ear มาเนี่ยมันก็จะมีแต่หูฟังที่มันมีจุกยางที่มันเล็กไปนะครับหรือว่าใหญ่ไปนะครับทุกครั้งนะครับถึงแม้มันจะมีจุกยางมาให้ผมเปลี่ยนแล้วก็ตามนะครับแต่สำหรับตัว Tonal Pod ตัวเนี้ยมันให้ขนาดจุกยางมาถึงหกขนาดนะครับทำให้ผมเนี่ยหาได้พอดีกับรูหูผมจริงๆนะครับมันจึงทำให้การสวมใส่เนี่ยมันทำให้เราใส่สบายมากๆนะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานร่วมกับแอป ของ Tozo เองนะครับสามารถปรับการใช้งาน Equalizer นะครับกับแอปของ Tozo ได้นะครับซึ่งในตัวแอปของ Tozo นะครับก็สามารถโหลดได้จาก App Store นะครับหรือว่า Play Store ของ Google เองก็มีแอปตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะปรับ Equalizer ต่างๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่จะปรับแต่งการทัชหูฟังในรูปแบบต่างๆนะครับว่าเราอยากจะปรับให้การแตะครั้งหนึ่งหรือแตะสองครั้งเนี่ยเป็นอะไรนะครับก็สามารถเข้าไปปรับในแอปนี้ได้นะก็สำหรับราคาหูฟังตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับผมเนี่ยเป็นหูฟังที่คุ้มค่านะครับหูฟังตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับแล้วก็ชอบคุณภาพเสียงดีๆแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานดีๆนะครับฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วคุณภาพของเสียงที่ได้เนี่ยมันดีจริงๆนะก็โดยสรุปนะครับผมก็รู้สึกชอบหูฟังตัวนี้มากๆนะครับมันก็เป็นหูฟังที่ผมก็เลือกไม่ถูกนะครับระหว่าง Tonal Fit กับ Tonal Pod เนี่ยมันก็คงจะต้องเก็บไว้ทั้งสองตัวนะซึ่งมันเป็นหูฟังที่ให้ฟังก์ชันการใช้งานที่ดีนะครับแล้วก็ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นหูฟังที่คุ้มค่านะครับมันอาจจะไม่ได้มี game mode ที่อาจจะทำให้การตอบสนองเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าไอ้ตัว game mode เนี่ยมันก็จะทำให้กินแบตเตอรี่นะซึ่งผมก็เน้นฟังเพลงนะครับแล้วก็การใช้งานที่เป็นการพูดคุยปกตินะครับ และฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับอย่างฟังก์ชันการชาร์จไร้สายนะครับฟังก์ชันที่บอกแบตเตอรี่ของกล่องชาร์จนะครับรวมถึงหูฟังแต่ละข้างเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากๆนะครับรวมไปถึงนะครับการที่เราเปิดฝาของหูฟังมาปุ๊บเนี่ยหูฟังจะเชื่อมต่อกับตัวมือถือของเราทันทีเนี่ยมันทำให้ประสบการณ์การใช้งานเนี่ยมันเร็วมากๆนะครับคือผมยกใส่หูปุ๊บเนี่ยมันฟังได้เลยนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทกับคุณภาพเสียงแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคมากๆนะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยมันก็สำหรับผมมันไม่มีข้อเสียอะไรนะครับถ้าจะมีเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นลักษณะของแนวเสียงนะครับว่าถูกใจหรือเปล่าส่วนตัวนะครับแนวเสียงของหูฟังตัวนี้มันก็ก็จะเป็นหูฟังที่เสียงแหลมเนี่ยก็ไปสุดนะครับแล้วก็มีรายละเอียดเสียงที่ดีเสียงเบสเนี่ยก็มาทุ้มนะครับแล้วก็เป็นเบสที่หนักนะครับเมื่อเราใส่จุกหูฟังที่มันพอดีกับหูจริงๆนะครับแต่เมื่อเทียบกับตัว Tonal Fit ส่วนตัวนะครับผมยังให้คุณภาพเสียงของ Tonal Fit เนี่ยถูกใจผมมากกว่าเพราะว่าผมชอบที่จะฟังสบายๆมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าฟังเพลงสนุกๆนะครับให้แบบสะใจนะครับตัว Tonal Pod เนี่ยมันก็อาจจะสนุกกว่านะครับซึ่งอันนี้มันแล้วแต่ว่าใครชอบนะครับก็ส่วนตัวนะครับมันก็เป็นหูฟังที่เสียงดีทั้งคู่นะสำหรับรีวิวหูฟัง Tonal Pod นะครับก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยมีคำถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะก็วันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ